สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน เล่น Riktor โดยใช้พลังแฝงเกิดนะครับ เอาเกิดมา 5 คนเลยเกมนี้ กด 3 นะครับ เล่นตัวเด็กอยู่ และ Riktor เราพยายามมาคุมพุ่มก่อนนะครับ ไม่แอลซ้ายก็แอลขวา เพื่อจะตอดกลางได้หรือซื้อ spell ได้ เราไม่ต้องรีบเข้าเลนนะครับ พอเพจนี้ ป้อมกลางกับป้อม Dark Slayer จะถึกมากนะครับ หลัง 5 นาทีคือจะปกตินะครับ แต่ถ้าไป gank ก็คือ gank เลนมังกรนะครับ แนะนำให้ gank เลนมังกร เพราะถ้า gank เลน Dark ต่อให้ฆ่าได้ก็ป้อมเอาไม่ได้ครับ Riktor patch นี้ก็ติด meta แบบ ต้องแบนกันแล้วครับ มันก็ตอดไปเรื่อยๆ ให้เขาเสีย spell เสียอะไรไป แล้วเราก็เดินกลาง โอ้ไม่ได้ ลิง นี่ลิงเล่นพลาดนะครับเลือกจะมา gank เลน Dark ดู คลิกเนี่ย ไป gank เลนล่าง แล้วก็ได้ป้อมด้วย แก๊งบนก็ทำอะไรไม่ได้ จะมาได้ Riktor ก็ได้ยาก เราได้จะออกรองเท้าเกาะก่อนต้นเกมเพื่อมารับเลน ป้อมล่างแตกแล้ว ก็สลับเลนเลยนะครับ ให้ carry ไปอยู่บนต่อ แล้วเราก็เดิน พยายามยึดพุ่มนะครับ เพื่อจะ มองเห็นตำแหน่งของทีมตรงข้าม ตอดเล็กตอดน้อยไปครับ เคลียร์ล่างแล้วไป เติมบนได้เลยนะ ดวงตาย ไปกลางนิดนึง เขาไม่กลับทีมตรงข้าม มันก็จะหิวนะครับ มาจ้าจะตายแล้ว ได้เนี่ย ถ้าต้องการจะแบบว่า ยกเพื่อฆ่าได้ ทำซีซีกับเพื่อนอะ ยกหนึ่งแล้วก็ยกอีกครั้งนึงนะครับ แต่ถ้าเรายกตี ยกตี มันจะเสีย timing มันจะทำให้ศัตรูสามารถกด flicker ทันนะครับ แต่ถ้าเรายกยกแล้วก็ตีที่ ฝ่ายตรงข้ามจะ หมดโอกาสที่จะหนีได้นะครับ โอ้เลดโดนจับอ่ะต้องทิ้งอ่ะถ้าไม่ทิ้งก็ตายหมดเลย นายอยู่ ตายยาก เขาจะเอาไว้ได้บน มันจะ5 นาทีแล้วไง กันได้อยู่ เรามีตัวแข็งอยู่ โอ้ยลิงจะตีเราตีโดนป้อม และทำสวยนะครับ ได้ตัวนะ ได้แดงด้วย ก่อน5 นาทีนั้น ถ้าเราเล่น Riktor offlane เราเติมได้นะครับเติมต่อให้มาเติมถึงเลนมังกรก็เติมไปเลยป้อม ยากที่จะแตกครับ แต่คีปเป็น2 wave คือป้อมไม่แตกเล่นได้ถ้าเรายกมาจ้าโดนก็น่าจะฆ่าได้ ยก2รอบ โดนซีซีตายไป มาจ้าไม่มี flicker เอาสปินมา โอ้ยลิงพุ่งซะก่อน ฆ่าได้เนี่ย ยกโอ้ยอลิตัน โอ้ยสลิมตัน เออ ไม่เป็นไรมีเกิดอยู่ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับ เดี๋ยวโดนอลิสตันเล่นยาก ต้นเกมแค่เอามาเพื่อรับเลนตอนลิงมาแก๊งเติมบนได้ ดันกลางแล้วก็เติมบน ไม่ก็เอาดาร์ก เพื่อนเป็นล่าง3โอมินน่าจะตายครับ เราตีดาร์กกับคาฟินี่ได้เลยเนี่ย เวฟบนเราทำสูงอยู่ ล่างก็สูงอ่ะ ก็โผล่ล่างกันแล้ว
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
โคตรรำคาญอลิสเลย โดนทุกอย่างเลย ยก โอ้โห สุด ตาย เพื่อนได้ไหม ได้อยู่ ของเนี่ยเราออกตามสถานการณ์เลยนะครับ ตามสถานการณ์เลย แต่จะออกตามที่ใส่ไว้ก็ได้นะครับ เหมือนรองเท้าไม่จำเป็นต้องฟิกว่าต้องเป็นรองเท้าต้านสถานะ เราต้องดูตัวที่เราเจอ อะไรอย่างเนี้ย เกมนี้เราต้องขึ้นแทงล้วนเลย เพราะว่ามันไม่มีแทงครับ พอมวยมาเล่นล้มยก โอ้ย นี่เรารับได้เนี่ย เราอยู่ในพุ่มเลือดจะเด้งนะครับ ยกฮัท flicker วิธียก flicker เนี่ยมันจะมียก flicker กับ flicker ยกนะครับ จบได้แล้ว ถ้าต้องการ ยก2ครั้งก็คือ ยก flicker นะครับ จะได้2ครั้ง หลังจากออกจากพุ่ม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ น่าจะ assist เยอะอยู่เกมเนี้ยไม่ค่อยได้ค่าเลย ฝากกด sub ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ